ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่อง และเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณา เพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ ตอนที่ 8 เผชิญหน้า คุณปู่เซียวพยักหน้าบอกว่า ดีการกลับมาของเซียวโหรจะสมเหตุสมผลอย่างสมบูรณ์ด้วยเหตุผลนี้ ฉันกังวลแต่ว่าเซียวโหรจะเสียใจค่ะ หยางจิ้งเสียนเอ่ยเบาๆจับมือถังซีไว้ ถังซียิ้มแล้วตอบว่า ไม่เลยค่ะคุณแม่หนูคือลูกสาวพ่อกับแม่และตอนนี้หนูกลับมาแล้ว เป็นอันตัดสินใจแล้วว่าเซียวหลี่กับหยางจิ้งเสียนจะรับถังซีเป็นลูกสาวแม้บทสรุปนี้จะไม่ใช่สิ่งที่เซียวโหรคาดหวังแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วในตอนนี้ ด้วยคุณปู่เซียวสุขภาพไม่ดีท่านจึงไปพักอยู่ที่ประเทศเยอรมันตลอดทั้งปีกลับมาครั้งนี้ก็เพื่อเซียวโหรโดยเฉพาะดังนั้นสมาชิกทุกคนในตระกูลเซียวจึงจะมาร่วมงานเลี้ยงอาหารค่ำในคืนนี้ ถังซีกำลังจะกลับมาเป็นสมาชิกตระกูลเซียวต้องมีการประกาศข่าวนี้ในงานเลี้ยงอาหารค่ำเซียวหลี่จึงขอให้เซียวเหยากับน้องๆไปที่ภัตตาคารที่จะจัดงานเพื่อเตรียมตัวล่วงหน้าแล้วขอให้หยางจิ้งเสียนพาถังซีไปเลือกเสื้อผ้าสำหรับงานเลี้ยงอาหารค่ำคืนนี้ หลังจากนั้นเขากับคุณปู่เซียวจะตรงไปที่ภัตตาคารเทียนตู่โฮ่ คนขับรถพาหยางจิ้งเสียนกับถังซีไปส่งไว้ที่ร้านเสริมสวยเมื่อเห็นถังซียังยืนอยู่ตรงทางเข้าร้านไม่เข้ามาข้างในหยางจิ้งเสียนคิดว่าเธอประหม่าจึงเข้าไปหาและปลอบโยนด้วยรอยยิ้ม ไม่ต้องกลัวนะจะแม่อยู่นี่ ขอบคุณค่ะคุณแม่ เมื่อเห็นหยางจิ้งเสียนกุมมือเธอไว้ถังซีก็กระซิบ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาช่วยหนูไว้วันนี้ไม่งั้นหนูคงต้องอับอายต่อหน้าพวกเขา หนูเสียใจหรือเปล่า หยางจิ้งเสียนมองหน้าถังซี หนูคงรู้สึกเจ็บปวดใจที่ได้รับการปฏิบัติอย่างนั้นจากพ่อแม่ผู้ให้กำเนิด ถังซีส่ายศีรษะตอบว่า ไม่ค่ะไม่มีอะไรน่าเจ็บปวดเลยค่ะ หยางจิ้งเสียนคิดว่าเซียวโหรพยายามเข้มแข็งจึงกล่าวด้วยความสงสาร เด็กดีไม่ต้องเศร้านะทุกอย่างจะดีเอง ค่ะทุกอย่างจะดีเอง ถังซีพยักหน้าสีหน้าเต็มไปด้วยความมั่นใจราวกับเธอมั่นใจว่าทุกอย่างจะเป็นไปด้วยดีจริงๆสักวันหนึ่งเธอจะกลับไปหาคุณปู่ของเธอ เนื่องจากเซียวโหรผอมบางเหลือเกินหยางจิ้งเสียนจึงเลือกเป็นชุดราตรีสีขาวให้เธอแต่เธอสวมได้ไม่พอดีเพราะรูปร่างเซียวโหรนั้นแบบบางเหมือนเด็กผู้หญิงอายุ10 ขวบ ชุดนี้ไม่เหมาะกับใบหน้าเล็กเท่าฝ่ามือของเธอเลย ในขณะที่ถังซีกำลังขมวดคิ้วอยู่หน้ากระจกหยางจิ้งเสียนก็เข้ามาเห็นได้ชัดว่าเธอก็ไม่พอใจอย่างมากกับชุดเพราะเธอบอกว่า เลือกดูชุดอื่นดีไหมจ๊ะ ถังซีพยักหน้า ขอหนูดูด้วยนะคะ ถึงตอนนี้นักออกแบบชาวต่างชาติผมยาวประบ่าก็เข้ามาเขามองถังซีอย่างพินิจพิจารณาจากนั้นก็หันไปหาหยางจิ้งเสียนหน้านิ้วคิ้วขมวดพูดเป็นภาษาอังกฤษ คุณนายหยางครับบางทีคุณควรพาเด็กหญิงตัวเล็กคนนี้ไปลองเสื้อผ้าเด็กนะครับ ถังซีเบิกตากว้างเมื่อได้ยินคำว่าเด็กหญิงตัวเล็กและเสื้อผ้าเด็ก ไอ้บ้าเอ๋ย เขาดูถูกเธอ แต่ถังซีมองดูหน้าอกตัวเองแล้วใบหน้าก็แดงก่ำถึงแม้ว่ารูปร่างเธอจะแบนเหมือนเด็กชั้นประถมแต่คำพูดของดีไซเนอร์คนนี้ก็สบประมาทกันเกินไป หยางจิ้งเสียนก็โกรธเช่นกันเธอขมวดคิ้วและกำลังจะพูดทว่าถังซีห้ามเธอก่อนถังซีจ้องหน้าที่ดีไซเนอร์ชาวต่างชาติและพูดกับเขาด้วยภาษาอังกฤษสำเนียงตรงตามเจ้าของภาษา เสื้อผ้าเด็กอย่างนั้นเหรอนี่เหรอวิธีที่คุณปฏิบัติต่อลูกค้าหรือเพราะมันยากเหลือเกินที่คุณจะแก้ชุดให้ฉัน หยางจิ้งเสียนมองถังซีด้วยความตกใจเธอพูดภาษาอังกฤษได้คล่องแคล่วขนาดนี้ได้อย่างไร เธอคิดว่าเซียวโหรจะไม่เข้าใจสิ่งที่ดีไซเนอร์พูดแต่ก็ต้องประหลาดใจเซียวโหรพูดภาษาอังกฤษตอบโต้ได้อย่างคล่องแคล่ว ถังซีดูเหมือนจะสังเกตเห็นความตกใจของหยางจิ้งเสียน ในขณะที่ดีไซเนอร์ยังคงตกตะลึงเธอก็พูดกับหยางจิ้งเสียนเป็นภาษาจีน สมัยหนูอยู่มัธยมต้นภาษาอังกฤษเป็นวิชาโปรดของหนูเลยค่ะ เมื่อถึงตอนนี้ถังซีรู้สึกขึ้นมาทันทีเลยว่าด้วยความช่วยเหลือของเธอเซียวโหรจะมีอนาคตที่แตกต่างออกไปอย่างแน่นอน เธอไม่ต้องการแม้แต่ระบบด้วยซ้ำ เมื่อเป็นที่ชิงชังของ host ระบบก็ต้องแอบเช็ดน้ำตาเงียบๆในความเป็นจริงเขาไม่ต้องการ host ที่ทรงพลังอย่างนี้หรอกใช่ไหม ไม่มีใครหรอกที่จะชอบการโดนดูถูกบ่อยๆครั้งแล้วครั้งเล่า ถึงตอนนี้ถังซีก็ได้ยินเสียงระบบแจ้งมาอีกครั้ง ระบบแจ้งเนื่องจาก host ทำภารกิจมองดูฉันใหม่ให้ดีๆสำเร็จระบบจะมอบแพ็กเกจของขวัญให้คุณเป็นพิเศษต้องการกดดูหรือไม่ ถังซีหยุดนิ่งชั่วครู่ระบบโง่เอ้ยทำไมนายถึงชอบสื่อสารกับฉันในที่สาธารณะตลอดเลย ขณะยกมือขึ้นทำท่าจะขยี้ตาถังซีก็กดปุ่มดู แต่ถังซีต้องตัวแข็งในวินาทีต่อมาไม่พบร่างเธอคุณปู่ของเธอจึงไม่รู้ว่าเธอตายแล้ว และตระกูลถังปิดข่าวการหายตัวไปของเธอ เมื่อมองเห็นร่างเก่าหัวใจเธอก็ถูกบีบเคล้นเธอพึมพำออกมา คุณปู่คะ เซียวโหรพูดอะไรนะจ๊ะ ถังซีหายจากอาการนิ่งงันก็ส่ายหน้าบอกว่า ไม่มีอะไรค่ะ จากนั้นก็เงยหน้าขึ้นมองดีไซเนอร์ชาวต่างชาติและเลิกคิ้วถาม ตอนนี้คุณรู้สึกมีแรงบันดาลใจขึ้นมาบ้างหรือยังคะหรือคุณไม่คู่ควรกับชื่อเสียงที่คุณได้รับ รอสักครู่ครับ ดีไซเนอร์ชาวต่างชาติกล่าวจากนั้นก็หมุนตัวกลับแล้วเดินเข้าไปด้านใน ในนาทีนั้นนั่นเองประตูร้านก็เปิดออกมีคนหลายคนเดินเข้ามาหนึ่งในนั้นคือคนคุ้นเคย เมื่อเซียวจิ้นหนิงเห็นพวกเธอประกายความประหลาดใจก็วาววับขึ้นในดวงตา จากนั้นเธอก็เดินเข้ามาทักทายหยางจิ้งเสียนด้วยรอยยิ้ม อาสะใภ้รองช่างบังเอิญจริงๆนะคะที่มาเจอคุณอาที่นี่ หยางจิ้งเสียนยิ้มน้อยๆตอบว่า จ้ะ และไม่พูดอะไรอีก ถังซีก็ไม่พูดเช่นกัน เซียวจิ้นหนิงรู้สึกเก้อหันไปมองเพื่อนๆซึ่งอยู่อีกด้านหนึ่งก่อนพูดเบาๆคุณอาคงยุ่งหนูไม่รบกวนนะคะหนูกับเพื่อนๆจะมาทำผมที่นี่ค่ะ หยางจิ้งเสียนพยักหน้าและพูดว่า ดีจ้า รวมทั้งหมดแล้วเธอพูดกับเซียวจิ้นหนิงสองคำเธอเย็นชาต่อเซียวจิ้นหนิงเป็นอย่างมาก เซียวจิ้นหนิงหันหลังกลับและเดินออกไปแอบกำมือแน่นแม้ว่าหลินหรูจะเป็นผู้หญิงทำงานที่ประสบความสำเร็จในเวลานี้ แต่เธอเคยเป็นเสมียนตัวเล็กๆต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดอย่างมากกว่าจะก้าวทีละก้าวขึ้นมาสู่สถานะปัจจุบัน ในขณะที่หยางจิ้งเสียนเป็นสุภาพสตรีผู้เป็นที่รู้จักในวงสังคมอย่างแท้จริงและมาจากตระกูลที่มีอิทธิพลทางการเมือง หลานชายเธอเป็นนายพันเอกในกองทัพแม้จะมีอายุเพียง30 ปี ตามที่ทุกคนรู้ไม่มีบริษัทใหญ่บริษัทใดสามารถทำดำเนินธุรกิจได้หากไม่ได้รับแรงสนับสนุนที่แข็งแกร่งตัวอย่างเช่น หากเซียวกรุ๊ปไม่ได้รับการสนับสนุนจากตระกูลของหยางจิ้งเสียนก็อาจถูกคู่แข่งล้มลงไปแล้วเมื่อหลายปีที่ผ่านมา อย่างไรก็ตามหยางจิ้งเสียนกับสามีไม่เคยเข้าไปก้าวก่ายในกิจการของเซียวกรุ๊ปลูกชายทั้งสามของพวกเขาไม่มีใครทำงานที่นั่น นี่คือเหตุผลที่เซียวหงอี้มักรู้สึกว่าตัวเองด้อยกว่าเซียวหลี่ แม้เซียวหงอี้จะเป็นประธานบริหารเซียวกรุ๊ปแต่เขาต้องพึ่งพาพ่อตาของเซียวหลี่ บัดซบ ไม่ว่าเธอจะพยายามเอาใจเซียวหลี่กับและภรรยามากมายแค่ไหนทั้งคู่ก็เย็นชากับเธอเสมอแต่ตอนนี้ดูสิพวกเขาใจดีกับเด็กบ้านนอกที่ไปอยู่หลังเขาที่ไหนไม่รู้มาเป็นชาติ บัดซบ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน QR Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป สลับร่างนางฟ้าผู้อาภัพ